สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของ Doctors Variety นะครับแล้ววันนี้เราพูดกันเรื่องของการศัลยกรรมหน้าอกนะครับบ้านๆหน่อยคือทำนมอ่ะพูดกันแบบเหมือนเราคุยกันแบบนี้เลยนะฮะอ่ะเรามาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับนั่นก็คือนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะคุณหมอคนดังของเราครับ
คุณหมอดังประจำวันนี้ นายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่ง ประวัติคุณหมอดัง จบจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Certificate in Plastic Surgery Prince of Wales Sydney ประเทศออสเตรเลีย
นั่งอยู่กับผมแล้วนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับคุณหมอนพรัตน์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณหมอดูแบบว่าหนุ่มเฟี้ยวมากเลย
<chuckles>
<laughs> วันนี้นะฮะตั้งแต่เปิดรายการมาผมนั่งยิ้มมาตลอดเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> เพราะจะคุยกันเรื่องนี้การเสริมหน้าอกนะครับก่อนอื่นถามเลยดีกว่ามันมีกี่รูปแบบกี่วิธีในการทำครับ
ครับเอ่อปัญหาของคนเอเชียนะครับส่วนใหญ่ก็คือหน้าอกเล็กนะครับ
อืม
เลยกลายเป็นว่าคนเอเชียแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยนิยมการเสริมหน้าอก
ครับ
แต่แต่ผมจะย้อนกลับไปว่าถ้าเป็นต่างชาติพวกฝรั่งเนี่ยมักจะมีปัญหามาผ่าตัดลดขนาดหน้าอกแต่วันนี้เราจะพูดเรื่องเสริมหน้าอกนะครับนี่การเสริมหน้าอกเนี่ยอ่ามันมันก็มีอ่าวิธีที่ที่ตั้งแต่โบราณมาก็พัฒนามาเรื่อยๆหลายวิธีนะฮะ
อืม เสริมก่อน ครับ
อ่าโดยหลักนะฮะก็คือเป็นเรื่องของการผ่าตัดที่เอาตัววัสดุใส่เข้าไปนะฮะนั่นคือเป็นซิลิโคนนะฮะใส่เข้าไปวิธีอื่นๆเช่นวิธีการฉีดนะฮะเอาไขมันตัวเองมาฉีดอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องทำด้วยความระวังคือมันจะไม่สามารถฉีดได้เยอะนะฮะเนื่องจาก
ครับ อืม
ไขมันคนเราเนี่ยมีการปลูกถ่ายย้ายจากที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งเนี่ยมันจะต้องใช้ระบบของเส้นเลือดมาเลี้ยงนะฮะเพื่อทำให้
เลี้ยงไขมันไว้เนี่ยเหรอ
เลี้ยงไขมันไว้ถ้าจะเสริมโดยการฉีดย้ายไขมันมาฉีดเนี่ยก็ต้องเป็นไขมันที่บริสุทธิ์จากร่างกายเราที่ดูดโดยวิธีที่ปกติไม่ได้ใช้เครื่องเครื่องมือช่วยในการดูดนะฮะแล้วก็เอาไขมันนั้นมากรองแล้วก็ฉีดก็คงจะเสริมได้แค่นิดเดียวนะฮะไม่ได้เยอะมากแล้วก็ทรงอาจจะไม่ได้สวยงามเป๊ะนะฮะเป็นทรงตามที่ต้องการนะครับ
ครับ ครับ
นี้กลับมาเรื่องของการเสริมโดยการผ่าตัดนะฮะอ่ามันก็มีการพัฒนาเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการเสริมมานานมากนะครับ
ครับ
อ่าปัจจุบันก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างมาตรฐานแล้วนะฮะก็คือถุงเนี่ยเป็นถุงของซิลิโคนนะครับข้างในเนี่ยอาจจะเป็นตัวของน้ำเกลือนะครับหรืออาจจะเป็นตัวของเจลก็ได้ดังดังเช่นที่เห็นนะครับก็คืออย่างตัวนี้นะฮะ
อืม
อันนี้อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยสวยนักนะครับนะฮะมันคือมันถูกใช้งานมาแล้วนะครับ
ครับ อ๋อ ถูกใช้งานมาแล้ว
อันนี้ถูกใช้งานมาแล้วนะฮะก็คือเป็นเป็น
แล้ว มันเคยไปอยู่ในคนมาแล้ว
ใช่ครับก็คือเป็นเคสที่แก้ไขแล้วออกมานะฮะอันนี้เอามา
อ๋อแก้ไขแล้วโอเค
แก้ไขแล้วถูกดึงออกมานะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยอันนี้ก็คือเป็นถุงก็คือเป็นถุงของซิลิโคน
อืม ครับ
วัสดุทำด้วยซิลิโคนนะครับเป็นซิลิโคนแข็งนะฮะวัสดุที่อยู่ข้างในคือน้ำเกลืออ่าอันนี้ก็คืออ่าแล้วแต่คุณหมอถนัดแต่ละท่านว่าใช้วิธีไหนอ่าส่วนอันต่อมาก็คืออันนี้นะฮะเป็น
ครับ อืม ครับ
วัสดุถุงก็เป็นซิลิโคนเหมือนกันนะครับแต่ภายในคือซิลิโคนเจล
ครับ อ๋อ ถุงก็เป็นซิลิโคน ข้างในก็เป็นซิลิโคน
อ่า เป็นซิลิโคนเจลนะฮะนั่นคือมันก็มีความแตกต่างว่าอันนี้เป็นน้ำเกลืออันนี้เป็นเจล
ครับ ครับ
นะฮะข้อดีข้อเสียก็อาจจะต่างกันในแง่ว่าอันที่หนึ่งคืออ่าถ้าถ้าพูดถึงความสวยงามใกล้เคียงธรรมชาติเนี่ยอ่าคุณหมอส่วนใหญ่มีความเชื่อว่าตัวซิลิโคนเจลจะใกล้เคียงธรรมชาติมากกว่ามันจะนิ่มกว่า
อืม ครับ
นะฮะแต่อันเนี้ยมันก็ได้เรื่องของความปลอดภัยเช่นถ้าเกิดว่ามันรั่วปุ๊บมันก็เห็นทันทีว่ามันจะแฟบไปเลยอ่าแต่รั่วแล้วน้ำเกลือมันไม่สร้างปัญหานะฮะแต่ตัวของซิลิโคนข้างในถ้ารั่วมันก็อาจจะสร้างปัญหาสร้างพังผืดขึ้นได้บ้างแต่ว่าโอกาสมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นที่ต้องกังวลนะฮะเจลนะฮะก็มีสองชนิดนะครับ
อืม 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 ครับ ครับ
อ่าที่เห็นขวามือเนี่ยก็คือเป็นผิวเรียบ
อันนี้คือเป็นผิวเรียบ
อันนี้ผิวเรียบนะครับ
อ๋อก็คือเนียนๆน่ะ
เนียนๆครับอันนี้ก็จะเป็นผิวทรายนะฮะหรือผิวภูเขานะ
ครับ อื มหนืดๆหน่อย
ครับซึ่งสองตัวนี้ต่างกันก็ตรงที่ว่าถ้าใส่ไปชั้นของใต้กล้ามเนื้อเนี่ยนะฮะใส่สองอย่างไม่ค่อยมีผลต่างกันเท่าไหร่ในเรื่องของความแข็งเพราะการเสริมหน้าอกปัญหาหลักคือเสริมแล้วปุ๊บมันจะแข็ง
ครับ ครับ
มันจะไม่เป็นธรรมชาติมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติไม่คล้อย
มันจะบางทีคือพูดง่ายคือมันดูเป็นก้อนเลยอะ
เป็นก้อนๆใช่ฮะใช่ฮะซึ่งตัวของผิวทรายจะช่วยในเรื่องของความแข็งมันไม่มันจะไม่ค่อยแข็งขณะที่ผิวเรียบมีโอกาสที่จะเกิดหน้าอกแข็งได้มากกว่าแต่ถ้าใส่ไปใต้กล้ามเนื้อนะฮะชั้นที่ใส่ไปใต้กล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะไม่แตกต่างกัน
ครับ อืม ครับ
นะฮะเพราะโอกาสที่จะแข็งน้อยอยู่แล้วนะฮะวัสดุเนี่ยก็มีการพัฒนาเรื่อยปัจจุบันก็มีเรื่องของหยดน้ำนะฮะคือคือคือเขาก็ไม่อยากให้หน้าอกมันดูเป็นกลมๆเลยทีเดียวนะฮะเขาก็
อืม ครับ ใช่บางทีอ่ะพูดง่ายคือหน้าหน้าอกคนที่ทำบางทีมันไปเป็นบล็อกเลยอะ
มันเป็นบล็อกกลม
กลมเป็นปึ้งออกมาอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับแต่แต่บางคนก็ชอบอย่างนั้นก็มีอันนั้นแล้วแต่คนชอบทีนี้ตัววัสดุอีกชนิดหนึ่งที่เขาผลิตมาก็จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนหยดน้ำ
อืม พูดง่ายคือมันจะมีความคล้อยธรรมชาตินิดนึง
มีคลอยนิดๆใช่ครับอันนี้ก็สามารถที่จะเสริมเข้าไปแล้วมันก็อาจจะมีลักษณะใกล้เคียงธรรมชาติแต่บางคนเนี่ยก็ไม่ชอบให้มันดูคล้อยๆบางคนก็ชอบให้กลมๆ
อืม ครับ
ทีนี้นั้นอาจจะต้องให้คุณหมอที่ผ่าตัดให้เนี่ยดูให้อีกทีต้องดูด้วยว่าเนื้อเดิมมีมากน้อยเท่าไหร่ให้ดู
ครับ มันจะมีคำหนึ่งคือ
ฮะ
เดี๋ยวนี้มันจะมีอะไรอะไรก็ลงท้ายเกาหลีมา
ฮะ
การเสริมหน้าอกปกติกับการเสริมหน้าอกแบบเกาหลี
ฮะ
มีความต่างกันไหมฮะ
ไม่ต่างไม่ต่างนะฮะเพราะว่า
อืม มันก็แค่พูดไปเป็นวิธีการขายเท่านั้นเอง
พูดใช่ครับเป็นวิธีการถ่ายวิธีการเหมือนกันนะฮะก็คือผ่าลักษณะเดียวกันแล้วก็ใส่วัสดุเข้าไปเหมือนกัน
ครับ แล้ววิธีการทำล่ะครับ คุณหมอตอนนี้
ก็คืออันอันที่หนึ่งก็คือผ่าเข้าทางรักแร้นะฮะซึ่งคนจะนิยมมากที่สุดก็ว่าได้เพราะว่าไม่อยากไม่อยากให้มีแผลเป็นตรงนี้ข้อเสียของทางรักแร้ก็คือว่า อ่ามันจะต้องผ่าจากตำแหน่งที่ไกลนะฮะอาจจะเจ็บมากกว่าหน่อยเพราะมันต้องผ่านเนื้อปกติเข้ามานะครับแล้วก็ตรงรักแร้เองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการขยับแขนในช่วงแรกที่มันจะเจ็บๆหน่อยนะครับนะฮะวิธีที่สองนะครับก็คือเรื่องของวิธีการผ่าใต้ราวนมนะฮะใต้ราวนมเนี่ยเมื่อก่อนจะนิยมมากในพวกฝรั่งนะครับเพราะว่าเนื้อเขาไม่ค่อยกลัวแผลเป็นเท่าไหร่จะต่างจากคนไทยหรือคนเอเชียที่
อืม ครับ อืม คือ คือยังไงครับ เนื้อไม่กลัวแผลเป็น คือเขาไม่เป็นเหรอครับ?
ใช่ครับคือธรรมชาติของเนื้อแต่ละชนชาติไม่เหมือนกันถ้าผิวมันผิวเข้มผิวหนาจะมี
อ๋อ เหรอ ผิวเข้มคือสีผิว
สีผิวเข้ม
ครับ
นะฮะหรือผิวหนาๆจะเป็นแผลเป็นง่ายต่างจากคนผิวขาวผิวบางผิวแห้งนะฮะจะเป็นแผลเป็นน้อยกว่าดังนั้นเนี่ยใครที่มี
อืม อืม
character อย่างเงี้ยระวังให้ดีนะฮะอาจจะมีแผลเป็นมากน้อยต่างกันหรือบางคนที่เคยมีประวัติว่าฉีดวัคซีนแล้วนูนขึ้นมา
ครับ อืม เป็นคีลอยด์ เป็นอะไรอย่างงี้
ใช่ครับหรือเป็นแผลเป็นเอ่อเป็นสิวที่หน้าอกเม็ดนึงแต่กลายเป็นคีลอยด์ใหญ่
อืม
นะฮะนี่แสดงว่าเนื้อไม่ดีละนะดังนั้นก็คือว่าคนเอเชียเนี่ยแผลเป็นก็จะดีอาจจะแย่กว่าคนฝรั่งซึ่งแผลตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็มันจะซ่อนๆอยู่ตรงใต้ราวนมที่มันพับๆอยู่แล้วนะฮะแล้วถ้ารักษาแผลเป็นดีๆก็อาจจะไม่ได้เห็นชัดมันก็
อืม ครับ อืม
อาจจะเจ็บน้อยกว่านะฮะผ่าตัดง่ายกว่าใกล้ฮะผ่าตัดง่ายกว่าแล้วก็ใส่เข้าทางนี้เลยไม่ต้องดันมาจากไกล
เพราะมันใกล้ ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของรักแร้เรื่องของการยกแขนในช่วงแรก
การขยับ ครับ
วิธีต่อไปก็คือผ่าทางปานนมอันนี้วิธีที่สามละนะฮะ
อืม
รอบปานนมเนี่ยคือคุณหมอส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยนิยมทำข้อเสียมันคือว่ามันต้องผ่านท่อน้ำนม
อ๋อ
อ่าต้องผ่านท่อน้ำนมเยอะตัวนี้อาจจะส่งผลอ่าอนาคตถ้าต้องให้นมบุตรนะครับอันนี้ผลและอีกประการนึงก็คือว่าในท่อน้ำนมคนเราทุกคนเนี่ยนะฮะอ่าหมายถึงผู้หญิงนะครับมันก็จะมีตัวของอ่าแบคทีเรียอยู่แล้ว
อืม อืม
ในท่อน้ำนมดังนั้นเนี่ยการที่ผ่าตัดเข้าไปผ่านท่อน้ำนมนะฮะทำลายท่อน้ำนมเนี่ยอ่ามันก็อาจจะนำพาตัวแบคทีเรียออกมาข้างนอกนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันอาจจะไม่อักเสบติดเชื้อในทันทีแต่การที่มีแบคทีเรียอยู่ในหน้าอกที่เราเสริมไปเนี่ยอนาคตอาจจะสร้างปัญหาเรื่องของหน้าอกแข็งได้เพราะมันมีการสร้างไบโอฟิล์มล้อมรอบนะฮะเป็นเจลของแบคทีเรียเหมือนที่เราเคยได้ยินว่าบ้วนปากฆ่าไบโอฟิล์มอะไรนะฮะลักษณะเดียวกันเลยก็คือมันจะมีไบโอฟิล์มซึ่งนานๆไปเนี่ยมันกระตุ้นให้เกิดการสร้างพังผืดแต่วิธีที่นิยมนะก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ตัวคนไข้เองด้วยแล้วแต่ความถนัดคุณหมอด้วยนะฮะอาจจะลองปรึกษาหารือกันว่าแผลมันจะประมาณไหนเราชอบประมาณไหนปัจจุบันใต้ราวนมก็นิยมค่อยๆนิยมเพิ่มขึ้นนะครับแต่รักแร้ก็ยังมากอยู่เหมือนเดิม
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ในส่วนของระยะเวลาในการผ่าตัดล่ะครับ นานแค่ไหนครับที่ต้องอยู่ในห้องผ่าตัด
การผ่าตัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะหรือไม่นานครับไม่นานประมาณชั่วโมงนิดๆแล้วแต่ว่าแต่ละเคสเนี่ยมีโครงสร้างเนื้อที่ต่างกันบางคนอาจจะผ่าตัดง่ายบางคนอาจจะ
อืม อ๋อ ก็ไม่นานนะครับ ครับ
ผ่ายากหน่อยนะก็ใช้เวลานานหน่อยถ้าไปเจอพังผืดเยอะหน่อยก็รอยากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเคสแก้ไขก็อาจจะเป็นประมาณสักสองชั่วโมงอ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่สถานที่แล้วแต่คนไข้ด้วยนะฮะนะว่าจะผ่าตัดไปยังไงก็ดมยาสลบ
ครับ อืม ครับอืม ครับ
อ่าจะเป็นวิธีที่ดูปลอดภัยที่สุด
แล้วมันมีในส่วนของเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้องไหมครับ บางคนอาจจะแบบ อยากทำแล้วอะอุ๊ยเด็กไปเธอเด็กไปอะไรแบบนี้
อืม คืออ่าการผ่าตัดทุกประเภทนะครับก็คือควรจะอายุเกิน ยี่สิบ ปี
อืม
นั่นคือสามารถที่จะตัดสินเองได้นะฮะบรรลุนิติภาวะไม่จำเป็นต้องให้ผู้ปกครองมาช่วยเซ็นยินยอมแต่จริงๆเนี่ยอ่าถามว่าโครงสร้างคนเราเนี่ยมันยังเปลี่ยนอยู่ไหมก็ต้องมันก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละวัยถ้าพออ่ายี่สิบเนี่ยอาจจะเจริญเติบโตละ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็เปลี่ยนไปอีกนะฮะ
อืม
คืออย่างน้อยเนี่ยขอให้พร้อมอ่าในเรื่องของสรีระนะฮะว่าพร้อมเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง
ครับ
ยี่สิบ ขึ้นอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้าต่ำกว่านั้นก็ไม่ไม่น่าจะทำไม่ไม่ควรทำแล้วก็ด้วยเรื่องของวัยที่วัยนั้นน่าจะเป็นวัยศึกษาเล่าเรียนมากกว่าที่จะมาสนใจ
อืม อืมอย่าเพิ่งมาใส่ใจกับตรงนี้มากเลย
เรื่องความสวยความงามนะฮะก็ถ้าถ้า
ครับผม
ยี่สิบ อัพก็ถือว่าพอใช้ได้แล้ว
ขออนุญาตย้อนถามกลับไปสักนิดหนึ่งในส่วนของเรื่องของการรักษา
ครับ
หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จนานแค่ไหนถึงจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติได้
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับอ่าอันที่หนึ่งคือการผ่าตัดวิธีไหน
อืม
นะครับถ้าวิธีที่ผ่าตัดที่ค่อนข้างจะ บาดเจ็บเยอะหน่อยนะฮะหรือผ่าไปที่ใต้กล้ามเนื้อซึ่งซึ่งมันจะมีเหนือกล้ามเนื้อกับใต้กล้ามเนื้อเมื่อกี้อาจจะลืมพูดไปนะฮะถ้าใต้กล้ามเนื้อจะเจ็บกว่านิดนึง
ครับ
อ่าถ้าใส่วัสดุซิลิโคนเหนือกล้ามเนื้อเจ็บน้อยกว่านะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคนิคคุณหมอแต่ท่านอีกเหมือนกันนะพิจารณาตามความเหมาะสมเนื้อบางหรือเปล่านะฮะทีนี้ถ้าพักฟื้นก็จะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะฮะ
ครับ อืม
นอนโรงพยาบาลอาจจะสักหนึ่งคืนนะครับเพราะถ้าต้องดมยาสลบแล้วเนี่ยนอนโรงพยาบาลน่าจะปลอดภัยกว่าหนึ่งคืนแล้วก็พักฟื้นก็แล้วแต่คนบางท่านเนี่ยอาจจะแค่ประมาณสัก สามสี่ วันเขาก็ขับรถได้แต่บางคนเนี่ยหนึ่งอาทิตย์มายังตัวงออยู่เลยขึ้นอยู่กับความอดทนของแต่ละคน
โอ้ อืม ครับ
ด้วยฮะ
ครับผมอ๋อ
แต่ว่าอาจจะในช่วงเฉพาะสองวันแรกที่
อืม
ที่ว่าอย่าขยับเยอะนะฮะนิ่งๆเข้าไปเพราะเราไปเอ็กซ์ไซส์อะไรเยอะมากเดี๋ยวเลือดมันออก
อืม ครับ
เพราะแผลข้างในอาจจะยังไม่สนิทยังไม่หยุดดีถ้าไปขยับเยอะเลือดออกก็อยู่นิ่งๆปกตินะฮะแต่หลังจากนั้นก็พอจะขยับใช้กิจวัตรประจำวันต่างๆได้ปกติขึ้นครับ
อืม ครับ อืม ครับ แล้วอย่างปกติแล้วบเข้ามานี่เรา เราต้องเป็นคนแนะนำเขาไหมครับว่าขนาดควรจะประมาณกี่ไม่รู้เรียกเป็นอะไรครับเป็นซีซีหรือเป็นเป็นไซซ์
เป็นซีซี
เอ บี ซีดี
ใช่ครับครับเป็น
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ซี ซี ซึ่งวัสดุแต่ละยี่ห้อนะเขาก็จะมี ซี ซี ที่ต่างกันถัวเฉลี่ยแต่ละไซส์ที่ต่างเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซี ซี ต่อหนึ่งไซส์
อืม
นะครับทีนี้วัสดุที่เหมาะนะฮะก็คือคุณหมอต้องช่วยวัดฐานของ
อืม
ตัวคนไข้ว่าฐานกว้างเท่านี้มีสิทธิ์ใส่ได้ใหญ่สุดเท่าไหร่เพราะถ้าเราฝืนมากเกินมันออกมาข้างมากอาจจะไปใกล้เคียงกับเส้นประสาททำให้ชาถ้าใส่ใหญ่มากเนี่ยเนื้อที่บางนะฮะเกินไปเนี่ยอาจจะคำได้ขอบวัสดุชัดขึ้นหรือเห็นริ้วรอยของวัสดุนะฮะซึ่งก็ไม่ดีแล้วก็ต้องดูด้วยว่าความสูงนะครับหรือว่า
ครับ อืม
body ของคนไข้เนี่ยเหมาะไซส์ประมาณไหนซึ่งทำออกมาแล้วดูไม่แปลกเกินไป
อืม ครับ
แต่ถ้าคนที่มีความต้องการพิเศษเช่นต้องการใหญ่มากหรือเพื่อนใส่มาเท่านี้อ่าถ้า request หมอหมอก็ต้องดูอีกว่าเหมาะไหมถ้าใส่แล้วมันจะเหมาะไหมใส่แล้วจะเกิดปัญหาอะไรก็ต้องอธิบายกันเอาให้เอาให้พอดีลงตัวกันที่สุดอีกที
อืม ครับ ครับเพศที่สามอะครับ
ครับ
วิธีการทำในในเพศที่สามกับผู้หญิงเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างไหม
อ่าส่วนใหญ่เพศที่สามเขาจะมี ไม่มีเนื้อต้นทุนอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ก็คล้ายๆกับคนผู้หญิง
ก็คือเป็นหน้าอกผู้ชายอ่ะมันไม่มีเนื้อออกมาอยู่แล้ว
หน้าอกผู้ชาย ชายไม่มีเนื้อเลยนะฮะดังนั้นก็อาจจะเลี่ยงค่อนข้างยากที่จะใส่ใต้กล้ามเนื้อนะฮะของเพศที่สามก็สามารถจะผ่าตรงนี้ก็ได้ผ่ารักแร้ก็ได้แต่ว่า
อืม
ควรจะเป็นใต้กล้ามเนื้อมากกว่ายกเว้นว่าคนที่น้ำหนักเยอะหน่อยนะฮะหรือบางทีเขาทานฮอร์โมนมา
ครับ อืมมันก็จะพอมีบ้าง
มีเนื้ออยู่บ้าง ใช่ก็อาจจะอาจจะสามารถใส่เหนือกล้ามเนื้อได้
มันมีข้อควรระวังหรือว่าข้อห้ามอะไรหลังจากที่ชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงหลังจากที่ทำมาบ้างไหม
เอ่อจริงๆคนจะกลัวกันมากว่าเข้าซาวน่าได้ไหมนะหรือว่าไปนวดหน้าอกได้ไหมไปว่ายน้ำได้ไหมทุกอย่างคือทำได้นะทำได้แล้วก็ไม่ได้ต้องไปกังวลว่าซาวน่าแล้วเดี๋ยวมันละลายอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้มีผลเป็นเฉพาะช่วงแรกเท่านั้นที่เราต้องระวังนะฮะก็อาจจะประมาณสักหนึ่งเดือนแรกที่เนื้อเรายังไม่ค่อยสมานดีถ้าเราไปซาวน่าหรือไปขยับเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายเยอะๆเดี๋ยวเลือดออกมาเกิดเลือดคั่งต้องมารักษากันอีกนะฮะแต่หลังจากที่มันแห้งเต็มที่แล้วนะฮะซึ่งอพอมันเข้าที่ดีแล้วเนี่ยเนื้อมันสมานดีแล้วแทบไม่ต้องกังวลอะไร
อืม อืม ครับผม ครับ
ก็ใช้ชีวิตประจำวันปกติได้เลยต้องมีมาต้องมีมาเช็คนะคุณหมอทุกท่านก็จะนัดนะฮะเป็น
ครับ แบบนี้
period เป็นระยะเวลามาเช็คอยู่เรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่พอพ้นระยะสักหกเดือนแล้วก็แทบจะไม่ค่อยมีอะไร
มันมีอายุการใช้งานไหมครับอย่างเช่นยี่สิบปีมาเปลี่ยนนะอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ วัสดุทุกยี่ห้อนะฮะก็คือทุกแบรนด์เขาจะเหมือนกันก็คือว่าการันตีคือสิบปีนะฮะ
อ๋อสิบปี
สิบปีแต่ไม่ได้แปลว่าพอครบสิบปีต้องเปลี่ยนนะฮะ
ครับ
ในทางปฏิบัติทุกคนทำเหมือนกันก็คือว่าพอครบสิบปีปุ๊บนะฮะ ทุกอย่างยังดูปกติดีไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อ่าปล่อยมันต่อไปเพราะการผ่าตัดเพื่อแก้ไขเปลี่ยนวัสดุอาจจะไม่คุ้ม
อืม สุดท้ายให้คุณหมอได้ฝากสักนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่สนใจหรือแม้แต่ตอนนี้นั่งอยู่หน้าจอเปิดเสียงสะดังทีเดียวเชียวเพราะว่าเป็นคนหนึ่งซึ่งเคยรู้สึกตั้งใจเอาไว้มองเราก็รู้สึกว่าอีกนิดนึงก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอครับ
อืม ก็ การผ่าตัดศัลยกรรมทุกอย่างนะครับ มีความเสี่ยงเสมอนะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียคือถ้าเกิดปัญหาเนี่ยอักเสบติดเชื้ออะไรมันก็เกิดได้หรือหน้าอกแข็งไม่ได้ตามต้องการก็เยอะนะครับดังนั้นก่อนจะทำเนี่ยศึกษาให้ดีนะครับในเรื่องของอ่าสถานที่เราจะทำนะเป็นหมอเฉพาะทางจริงไหมนะครับ เขาใช้วัสดุยังไงนะครับหรือว่ามีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ ศึกษาว่าภาวะแทรกซ้อนต่างๆถ้าเกิดขึ้นเรารับไหวไหมนะครับว่าทำออกมาแล้วเกิดมันไม่สวยอย่างที่เราคิดนะฮะเรารับได้ไหมนะฮะแล้วก็ผลมาออกมาได้ประมาณไหนนะครับ
อืม ครับ นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอผู้เชี่ยวชาญของเราด้วยนะครับนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับได้ความรู้ความเข้าใจกันไปชัดเจนเลยนะครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กลับมาในช่วงหน้านะครับในช่วงที่สามของ The Doctors Variety รออยู่กับ Tips สุขภาพดีๆในช่วง Health Tips ครับ